ยังอยู่ค่ะสัญญาณคุณไม่ค่อยดีนะโทรจากสมุดปาการนะครับค่ะคุณจะซื้อจะขายที่ดินกับใครครับคุณจะซื้อหรือคุณจะขายเป็นเป็นผู้ซื้อค่ะผู้ซื้อทำสัญญาจะซื้อจะขายกันแล้วแล้วมีปัญหาอย่างไรครับ คือเขาก็ยังไม่ได้โอนที่ให้เพราะเราหยุดมันเป็นเงินทั้งหมดอ่ะร้อยห้าสิบตารางวาเนี่ยที่ตกลงในสัญญาไว้เนี่ยมันสองแสนสองหมื่นห้าพันแต่เราส่งไปแค่สองแสนสี่พันแล้วมันมีปัญหากันก็หยุดส่งไปแล้วตั้งแต่ปีสองห้าสี่ห้าฮะสองห้าสี่สี่อะค่ะมีปัญหาแล้วตปีสองห้าสี่สีแล้วก็เราหยุดส่งมาค่ะ เหลืออีกสี่เหลืออีกพันเดียวทำไมคุณไม่ส่งให้ครบสองสองสองหมื่นสองหมื่นหนึ่งพันค่ะเหลืออีกสองหมื่นหนึ่นพันเพราะเราส่งไปสองแสนส่เดี๋ยวผมถามนะอ้นนี้ตั้งแต่ปีสี่ห้าหนูนะมันยาวนานมากจี่งมาถามตอนนี้เดี๋ยวนะที่นี้คุณรอให้รอให้เขาโอนเขาไม่โอนแล้วมันเป็นพี่น้องกันนะค่ะพี่น้องกันพี่น้องกันแท้ๆเ่ยใช่ไหม S <S <S เรา<อ>คุยกันเ,นเองนะถนอมไม่ควรจะไปยุ่งกับเรื่องนี้นะกฎหมายไม่ควรก็ไปยุ่งด้วยกันพี่น้องควรคุยกันได้อะเมื่อสองวันเนี่ยเขาโทรมาเพราะเราไปปลูกบ้านอยู่แล้วเขาบอกว่าให้ไปรื้อเขาจะขายแล้วเขาเขาจะคืนเงินให้สองแสนเท่าที่เราส่งไปแต่เขาจะไม่โอนที่ให้อย่างนี้อยากทราบว่าสัญญาตัวเนี้ยจะมีผลใช้บังคับทางกฎหมายกับเขาได้ไหม คุณคุณครอบครองที่อยู่ทั้งร้อยห้าสิบตารางวานี้แล้วใช่ไหมมันไปปลูกบ้านอยู่หนึ่งหลังแล้วค่ะแต่ก็ไม่ได้อ,อยู่เ,เพราะออไม่ได้อยู่ปลูกบ้านแต่ไม่ได้อยู่นี่นี่เป็นเป็นปัญหาเลยนะอของคุณนะ่ะตอนแรกก็ไปอยู่แต่เขาเกเลเกตงุง ไม่มีปัญหาก็เลยต้องออกมาค่ะคุณนภาบ้านอยู่สมุดปราการผมว่าคุณไปติดต่อทางอายการคุ้มครองสิทธิ์นะเอาสัญญาจะซื้อจะขายเนี้ยไปให้อายการดูแล้วก็เชิญคู่กรณีมาเจรจากันก่อนพี่น้องกันเนะให้เขามาเจรจากันก่อนนะครับืถ้าไม่ได้ก็ต้องฟ้องบังคับแล้วสัญญานี้ยังใช้ได้ตามกฎหมายไหมคะมันมีหมดอายุโมฆะอะไรไหมคะ สัญญาจะซื้อจะขายค่ะเขาขู่เรามาว่าสัญญาเนี่ยมันมันหมดอายุแล้วนะเ่ามันเกินสิบปีนะใช่ใช่เกินสิบปีแล้วมันสิบสองปีอะค่ะใช่มันจะเกินห้ามันเกินสิบปีแล้วเนี่ยเข้าขายเรื่องอายุความแล้วใช่ครับคุณไปไปพบพยาการก่อนนะครับให้เขาเชิญมาเจรจากันก่อนแล้วจะทำยังไงดีเขา แจะทํำยังไงก็เขาจะชดใช้เป็นเงินแต่เขาจะ <คน S 2> ให้แค่สองแสนคุณนภา 2, คนุนภาครับเราไม่สามารถจะรู้ผลล่วงหน้าได้ว่าจะได้หรือได้หรือไม่ได้สิ่งแรกที่คุณควรทาคุณโทรไปนี้ก่อนครับโทรไป 1, หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดเบอร์ของอายการก่อนก็ได้ครับค่ะหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดใช่เพราะว่าอายุความส<ะ>ิบปีเนี่ยถ้าเอาอายุความมาขึ้นมาเป็นประเด็นข้อต่อสู้เนี่ยมันอาจจะฟ้องบังคับไม่ได้ ทีนี้คําถามก็คือนะว่าคุณไปสร้างบ้านครอบครองอยู่คุณไปสร้างแค่บ้านแต่คุณไม่อยู่นี่มีปัญหาเรื่องการการครอบครองที่มันไม่สมบูรณ์หรือเปล่าใช่มันเป็นปัญหาของคุณเนี่ยมันของคุณถ้าสมมุติว่าคุณไปสร้างบ้านแล้วอยู่นะถือว่าครอบครองสมบูรณ์แบบอ,อย่างนี้<ร>เป็น<ร>ต้นเนี่ยเ,เวลาฟ้องกันนะแต่ตอนนี้มันอยู่ไม่ต่อเนื่องไงครับมันความไม่ต่อเนื่องมันไม่ต่อมันอยู่ไม่ต่อเนื่องตอนแรกก็ไปอยู่ตอนเนี้ยเขาก็ เกลีเกตุงทางเข้าอ,ออกก็ไม่ไห้แล้วออก <c oughs> น้ำผ่าก็ไม่มีจะใช้พี่เคยก็เลยต้องออกมาค่ะอา,<ม>าโอเค,อเคผมสรุปจบนะคุณนภานะคุณโทรไป1นึ1่งหก่อนนะครับและถามประเด็นเนี้ยที่ผมถามเมื่อสักครู่เนี้ยนะครับแล้วไปพบอพยาการเนะขาเรียกมาเจรจาก,กันก่อนดีที่สุดถ้าเขาไม่มาถ้ายังถ้าเขาถ้ายังฟ้องได้ก็ฟ้องโอเคไหมมีทางเดียวอลไต้องฟ้อง ฮ่ามันไม่เป็นโมฆะใช่ไหมคะสามารถไปฟ้องร้องได้นะยังตอบไม่ได้ครับยังตอบไม่ได้ครับคุณอย่ามาสรุปเอาตรงนี้ครับแต่ซึ่งซึ่งผมเชื่อว่าทุกทุกเรื่องมันต้องมีอายุความครับทางแพ่งในอายุความสิบปีเนี่ยถ้าจบแล้วแหละครับอายุความอ่ะทีนี้พออายุความจบแล้วจะทํายังไงล่ะถึงจะบังคับได้ขออายการเขาช่วยเรียกมาเจรจาก่อนเพราะอย่างน้อยก็เป็นพี่เป็นน้องกันอ่ะค่ะค่ะเออเอาตรงนี้ก่อนนะสวัสดีครับค่ะสวัสดีค่ะ